สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เชฟกระทะซอด เพิ่นสิพาชาวคณะเฮ็ดหยังกินน้อ มาเบิ่งนำกันค่ะ ว่าแต่เห็นเฮาจับกล้องขึ้นก็รู้งานรู้การ ตั้งท่าเตรียมให้เฮาถ่ายทันทีค่ะ เบิ่งดู มื้อนี้ได้หยังเฮ็ดให้ทีมงานกินล่ะทิดทอง
คั่วไก่
ว้าว
คั่วไก่ว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งทรงก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ แต่ว่าสิได้กินจักโมงจักยามถ้าเบิ่งค่ะ คิดว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรกว่ามันสิเปื่อย ใจเย็นๆ เด้อคนรอ อยากกินของอร่อยต้องรอนิดนึง บู๊ย เบิ่งท่าพิสูจน์กลิ่นของเชฟเพิ่นดูค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ แซ่บหรือยัง โอ้ ยกนิ้วแสดงว่าแซ่บแล้วว่าซั่นว่า รสชาติได้แล้ว แต่ว่าความเหนียวยังบ่ผ่าน รออีกนิดนึงเด้อลูกหลาน เดี๋ยวได้กินแท้ โฉมหน้าชาวคณะที่ตั้งตารอคอยและลอยคอ นั่งรอสลอแสแลทั้งคนและหมา เมื่อไหร่นะซี้นไก่จะเปื่อยสักที แบบนี้ล่ะจ้า ของแซ่บมันต้องใช้เวลา ว่าแต่เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นเด้ค่ะ เพราะว่าคนหลาย คันกินหลายๆ คนนี่กินหยังก็แซ่บ เด็กน้อยลูกหลานว่าแต่ได้หยังมา มันอยากกินหยังมันก็ย่างมานี่ล่ะ พากันเฮ็ดอยู่นี่ซุมกันกินแซ่บคัก น้ำบกไปสองรอบ คาดว่าน่าจะพอดีแล้วล่ะ ได้เวลายกเสิร์ฟ ลูกหลานก็เตรียมข้าวรอคนละจาน เบิ่งดูค่ะ กินซุมกันหลายคนแย่งกันกินมันสิบ่แซ่บได้จั่งใด บรรยากาศบ้านๆ กินกันแบบบ้านๆ แซ่บคักขนาด สัมภาษณ์น้องกอหญ้าจักบาทก่อน แซ่บบ่ ถ้าเบิ่งนางสิตอบว่าจั่งใด แซ่บบ่
อร่อยมาก
แม่ม่าน
พ่อม่าน
พ่อม่าน คนบ้านเฮาก็แบบนี้ล่ะค่ะ มีหยังก็ซุมกันกิน มีหยังก็แบ่งปัน ความเป็นอยู่อาจสิบ่หรูหรา อาหารก็หาได้ในไฮ่ในนา เฮาอาจสิมีซื้อบ้างเป็นบางอย่าง บ่ได้ซื้อแทบทุกอย่างคือคนเมือง ถึงสิหาได้น้อยกว่า แต่การเหลือเก็บอาจสิหลายกว่า ที่สำคัญ อยู่ไสก็บ่สุขใจท่ออยู่บ้านเฮาดอก แม่นบ่ค่ะ